สวัสดีครับผมยุ่นหัวฉีดซิ่งนะครับ วันนี้มีเวลาอีกแล้วฮะว่างก็เลยเอาหัวฉีด Honda มาถ่ายให้ดูกันครับ หัวฉีด Honda ทั้ง 6 ตัวนี้นะฮะ ตัวแรกก็คือ หัวฉีด L15 หรือว่า R18 นะครับ R18 ใน Civic FD นะฮะ แล้วก็เป็น L15 ของพวก Jazz GE ด้วย แล้วก็ City ตั้งแต่ปี 07 ถึง 2013 จะเป็นหัวฉีดตัวเดียวกันเลยครับกับ R18 L15 เป็นตัวเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นหัวฉีดที่เทสล้างoverhaulแล้ว วันนี้มาถ่ายให้ดูทำไมก็เพราะว่าลูกค้าจะถามกันมาเยอะครับ Jazz GE City L15 หรือ Civic FD R18 ใส่หัวฉีดอะไรดีครับ ก็อันนี้หัวฉีดเดิมมัน นะครับ ถ้าวันหนึงมันเสีย ไม่อยากใส่ของเดิม อยากขยับเพิ่มขึ้น หรือเปลี่ยนตัวอื่นก็จะแนะนำตัวนี้ฮะ ที่ตอนนี้กำลังมาแรง หัวฉีด R18 โค้ด5ครับ อันนี้เป็นตัวนอก มันจะ8รู น่าจะ เห็นยากหน่อยนะครับรู แต่สเปคเนี่ย2ตัวเนี้ยนะครับ CC เท่ากันทุกอย่างต่างกันที่ตัวเดิมของ R18 ใน Civic FD นั้น 6 รู อันนี้ได้ 8 รู เพราะฉะนั้นการสเปรย์ก็ฝอยกว่าละเอียดกว่าครับ อัตราเร่งก็จะดีกว่านิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ไม่กินน้ำมันด้วยครับ อาจจะประหยัดกว่าเดิมเล็กน้อยด้วยเพราะรูฝอยดีกว่านะครับ แต่ถ้าอยากจะเติมพวก E20 นะครับสำหรับ Jazz City และ Civic FD นะครับ อยากจะเติม E20 แล้ววิ่งดีไม่อืดไม่กินน้ำมันก็จะแนะนำตัวนี้ครับเลข 6 เบอร์ 6 เนี่ย หรือโค้ด 6 ก็คือหัวฉีด R20 บ้านเรานั่นเองนะครับ R20 ก็จะอยู่ใน CRV นะครับ ตัว Gen 3 หรือ Accord G8 นะครับ ตัวเครื่อง 2000 จะเป็น 10 รูครับ R20 10 รู CC เพิ่มขึ้นกว่าเดิมประมาณ 30 cc ไม่มากนัก เพราะฉะนั้นเติม E20 ดีเลยครับ วิ่งดีขึ้นไม่อืดนะครับ แต่ถ้าอยากได้ใหญ่ขึ้นอีกสำหรับ Jazz City หรือ Civic FD R18 ผมก็จะแนะนำตัวนี้ครับโค้ด T หรือเครื่อง K24 ฝาขาวครับ หัวฉีดตัวนี้ 8 รูครับ อยู่ที่ 250 cc ที่ 3 บาร์นะครับ ใน Honda เรา 4 บาร์ เราเอาสเปคที่ 3 บาร์ก็พอ ใหญ่ขึ้นแน่นอนตัวนี้สเต็ปวิ่งเลยครับ เติม E20 วิ่งดีเลย แต่แน่นอนกินกว่าตัว R20 โค้ด 6 แน่นอนครับสำหรับบางคนที่ทำเครื่องมานิดหน่อยไล่ข้าง หรือจะไปจูน E20 ต่อนะครับ ก็แนะนำตัวนี้ครับโค้ด T ถ้ายังไม่พออีกขยับมาตัวนี้ฮะ K20 9 รูตัวนี้ยอดฮิตกันอยู่แล้วครับโค้ด F 9 รู นะครับ แต่ตัวเนี้ยถ้ารถเดิมใส่เติม E20 ไฟโชว์นะครับสำหรับ Jazz หรือ City เครื่อง L15 ไฟจะโชว์โค้ดน้ำมันหนา แต่ไม่เป็นไรครับวิ่งได้อาจจะกินน้ำมันหน่อย แต่วิ่งดีแน่นอนแล้วก็ โค้ดน้ำมันหนาเนี่ยไม่อันตรายคือจะไม่ล็อกรอบไม่ตัดเข้า safe mode แต่ถ้าเติม E85 พอดีเป๊ะเลยครับสำหรับ Jazz City แล้วก็ Civic FD R18 FD R18 ใส่ไม่โชว์ ไม่ว่าจะเติม 9195 ไม่โชว์นะครับ แต่ก็อาจจะใหญ่เกินไปหน่อยหนึ่งสำหรับน้ำมัน E20 แต่ถ้ารถทำเครื่องไล่ข้างใส่แคมมาก็ต้องตัวนี้แหละครับ K20 สุดท้ายอันนี้คือโค้ด V ฮะ K24A2 ฝาแดง 8 รู ตัวนี้ใหญ่ที่สุดในตระกูล Honda ที่เป็นหัวฉีดทรงนี้นะครับ สเปคอยู่ที่ 320 cc ที่ 3 บาร์เลยครับ อยู่ใน Honda 4 บาร์ก็ได้ถึง 360 cc ตัวนี้เนี่ย Jazz City ก็ใส่ได้ครับ ถ้าทำเครื่องมาเยอะๆเลย พวกไล่ข้างทั้งหลายแหล่มีคงมีแคมจูนตอบไม่ว่าจะ E20 หรือ E85 ใส่ตัวนี้ได้ครับ ใหญ่กว่า K20A 9 รู ประมาณ 40 cc นะครับ ใหญ่กว่า ซึ่งตัวเนี้ยตอนนี้ของไม่มีเลยครับ ของหมดและหาไม่ได้เลย แต่มันมีตัวอื่นที่ใส่แทนได้คือพวกตระกูล 350Z นะครับ วันนี้เราจะมีแค่ 6 ตัวนี้ก่อน คลิปต่อไปผมจะมาพูดว่า Jazz City หรือ Civic FD แล้วถ้าเซตเทอร์โบอ่ะหัวฉีดต้องใส่อะไรดี พวกนี้ไม่พอเลย ไม่พอเลยนะครับ ทั้ง 6 ตัวไม่ว่าจะเป็น K20 ฝาแดง ฝาขาวไม่พอ แต่ก็จะมีหัวฉีดที่ใส่กับมันตรงรุ่นได้ครับ ดังนั้นสรุปกันอีกทีครับ Jazz City อยากเติม 20 วิ่งดี แนะนำตัวนี้ครับโค้ด6 หรือ Jazz City Civic FD R18 อยากได้หัวฉีดที่สเปรย์ฝอยละเอียดดีกว่าเดิมประหยัดกว่าเดิม แนะนำตัวนี้ครับโค้ด5 มีไม่เยอะด้วยนะครับ มาหมดแล้วหมดเลยนานๆได้มาทีเป็น CC เท่าเดิมได้ 8 รู Jazz City Civic FD ทำสเต็ปไล่ข้างมานิดหน่อยก็ตัวนี้ครับโค้ด T หรือตัว F ก็ได้ หรือ K20 นั่นเอง ราคาจะถูกกว่าด้วยนะครับ อยากหาหัวฉีดตัวไหนใส่รถอะไรก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับผม ร้านยุ่นหัวฉีดซิ่งครับ ร้านเล็กๆย่านมีนบุรี สวัสดีครับ